คิวต่อไปถึงหน้าปากซอย แต่ตอนนี้หายไปหมด เขาต้อง เอ่อมีคนงาน มีพนักงานเยอะแยะไปหมด ถ้าการค้ากระทบเนี่ยก็อย่างอย่างแรกเลยก็คือการจ้างงานจะกระทบ นั้นการจ้างงานเนี่ยกลุ่ม เอส เอ็ม อี หรือพ่อค้ารายเล็กรายรายย่อยเนี่ยจ้างงานจำนวนมากนะคะหลายแสนคน แล้วคนเหล่านี้สายป่านไม่ยาว สายป่านอาจจะอยู่ได้อีกประมาณเท่าที่คุยนะคะ หลายคนก็บอกนานสุดก็คือสามเดือนแหละ ถ้าไม่ไหวเขาก็จะปิดกิจการ ผลกระทบคือหนึ่งคนตกงานนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลเนี่ยควรจะต้องเร่งดำเนินการก็คือว่า ควรจะต้องใช้เงินงบประมาณนะคะ และเงินกู้ โดยเฉพาะ งบในการกระตุ้นเศรษฐกิจ สี่แสนล้านเนี่ยค่ะ เข้าไปให้มันถูกทิศถูกทางนะคะ ยิงให้ตรงจุดแก้ให้ตรงที่เกาให้ถูกที่คัน วันนี้งบสี่แสนล้านเนี่ยนะคะ ที่เราเห็นการเสนอมา จากหน่วยงานเนี่ยมันเป็นการเสนอมาจากงบที่พ่อค้าเขียน รวมทั้งงบประมาณปีหกสี่ด้วย เป็นการเสนอจากงบที่พ่อค้าเขียน คือเขียนให้ซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อทำป้ายติดหมู่บ้าน ซื้อตู้น้ำเย็นไอ้ทำถนน ซึ่งอย่างเงี้ยไม่ลงมาถึงคนรากหญ้าที่จะทำให้เกิดการกระตุ้นกำลังซื้อจริงๆ วันนี้งบมันต้องลงไปสู่การจ้างงาน สร้างรายได้ใหม่นะคะ ให้กับประชาชน งบสี่แสนล้านนี่ เท่าที่เห็นโครงการที่หน่วยงานของรัฐเสนอมาเนี่ยเป็นงบที่ เรียกว่า เป็นงบที่แบ่งกันนะเป็นเค้กที่มาแบ่งกันระหว่าง ราชการกับพ่อค้า ขอให้รื้อเลย และวันนี้ต้องถือว่ารัฐบาลนี้ มีความโชคดีอยู่ในความโชคร้ายนะคะ ถึงแม้ว่ามีโควิด แต่ต้องถือว่าตั้งแต่ตั้งประเทศไทยเป็นรัฐบาลที่มีการมีเงินอยู่ในมือในห้วงปีครึ่งเนี่ย มากที่สุด ก็คือมีงบประมาณปีหกสาม สามจุดสอง ล้านล้าน มีงบประมาณปีหกสี่ สามจุดสาม ล้านล้านนะคะ และกู้อีกหนึ่งล้านล้านมาร่วมแปดล้านล้านละ ถ้ารัฐบาลนี้ไม่สามารถใช้เงินแปดล้านล้านในการกระตุ้นเศรษฐกิจได้ในห้วงสามเดือนนี้ เท่ากับว่าคนตัวเล็กตัวน้อยทั่วประเทศจะต้องเจ๊งเป็นหลายแสนราย แล้วก็จะจบหมดนะคะเศรษฐกิจไทยนะคะดังนั้นมาตรการอยากจะอยากจะขอร้องว่ารัฐบาลเนี่ย วันนี้ นายกต้องท็อปดาวน์ลงมา ต้องบอกทิศทางว่าจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยอย่างไร แล้วให้หน่วยงานจัดงบประมาณให้สอดคล้องเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจจริงๆนะคะ อย่างยกตัวอย่างที่เรา